สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำผัดกบนะผมเนี่ย วันนี้ไปได้กบมาที่ ฝนตกเราไปหากบมาได้แล้วผมเนี่ยเดี๋ยวก็ทำใส่ตู้เย็นไว้นะผม ไม่มีเวลาทำกินสักทีครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาจัด ทำเมนูเลยผม ผัดเผ็ดกบนะผมเนี่ยกบบ้านกบบ้านนะครับผมเนี่ยกบบ้านกบนาครับเดี๋ยวไงฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวไปติดตามครับผมเนี่ย จัดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามนะผม ขออนุญาตนะผมไปเดี๋ยวไปพอดีเราสับเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วก็เราเตรียม เครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วผมเนี่ย มี นี่ครับมีพริกไทย พริกแกงกะเพรามีแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวไงจัดการเลยครับ ไปครับผม โอเคครับผม อันนี้แล้วก็ เรามาลวนเอาน้ำข้าวมันออกก่อนนะครับผมเนี่ย โอเคมันจะได้ไม่คาวนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่ นี่ครับผมเนี่ย มันจะเริ่มเป็นน้ำแล้วผมเนี่ย เป็นน้ำคาวอ่ะ นี่แหละมันลวนให้น้ำคาวมันแห้งจะได้ไม่คาวนะเนี่ย โอเค สีนะครับผมเนี่ย แบบผัดแบบบ้านๆนะครับผมเนี่ย แบบอีสานบ้านเรานะผม โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ ปล่อยให้น้ำคาวมันออกให้หมดนะครับเนี่ย นี่เอาสูตรแบบบ้านๆเลยครับผมเนี่ย โอเค รอสักครู่ ครับผมเนี่ย ได้แล้วผม มะขามนะผมเนี่ย ใส่เลยครับผม ขามเปียกขามเปียกนะครับผมพี่น้อง โอเค ก็ พริกแกงนะครับเนี่ย ใครอยากได้เผ็ด อยากเผ็ดอยากไม่เผ็ดนะผมแล้วแต่ตามใจนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราใส่เผ็ดไปก่อนเลย รับรองสูตรนี้อร่อยแน่ๆครับผมพี่น้อง ครับ <coughs> ผงสวรรค์นะครับผมเนี่ย นี่ครับนี่ น้ำปลานะครับผมพี่น้อง ฮึบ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  ต่อสักหน่อยนะครับ นี่ครับผมน้ำเปล่านะผมเนี่ย ถ้าใครชอบ น้ำเยอะๆก็ใส่เยอะ ใครชอบน้ำไม่ค่อยเยอะก็ ใส่น้อยๆเอานะครับนี่ นี่ครับนี่ เราชอบเยอะนะครับผมนี่ ใส่สักหน่อยนะ นะครับ นี่ก็ทำเป็นกับข้าวก็ดีนะผมนี่ ถ้ากับแกล้มนี่ก็กูอร่อยสุดยอดนะผมนี่พี่น้อง <laughs> แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นกับข้าวนะครับผมนี่ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดสักครู่นะครับผมเนี่ย นี่ก็ เริ่มเดือดนะครับเนี่ย ใส่นี่เลย ใบกะเพราของเราแล้วผมเนี่ย มันจะมีใบกะเพรากับใบกระสังเล็กๆนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราใส่กะเพราไว้ก่อนนะครับผมเนี่ย นี่นะครับเนี่ยจะมี อาจจะไม่เห็นนะครับเนี่ย มีใบกระสังเล็กๆนะครับที่ขึ้นตามชนบทบ้านเรานะผมเนี่ยดับกลิ่นคาวนะผม ใส่ไปครับเนี่ย ใบกะเพราเรา มีเพียบ ใส่ไปครับ ครับ เป็นไงครับสีสันนะผม นี่ครับสีสันน่ากินนะครับผมเนี่ย สีนะครับนี่โอ้โหสีสันนะครับ น่ากินมากเลยครับผมเนี่ย ผัดกบนะผมเนี่ย ผัดแบบอีสานบ้านเฮานะผมเนี่ย แบบผัดบ้านป่าชนบทนะครับเนี่ย หอมกลิ่นกะเพรานะครับเนี่ย สี เห็นนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามา ลองใส่นี่ดูนะครับผมเนี่ย เป็น เห็นไหมครับเนี่ย นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับเนี่ยพริกไทยอ่อนนะครับผมเนี่ยพี่น้อง เนี่ยผมเนี่ย พริกไทยอ่อนนะครับเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเนี่ยลองสูตรใหม่ใส่พริกไทยอ่อนนะผมเนี่ย ไปน่าสุดยอดนะครับเนี่ย นะครับ ครับ ใส่พริกไทยอ่อนลงไปนะครับผมนี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเนี่ยลองเพิ่มใส่พริกไทยลงไปนะครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดนะครับผมเนี่ย เห็นครับผม แหลมไหมครับ เดี๋ยวรอให้ พริกไทยให้ กะเพรามัน ถูกรสลวกสักหน่อยนะครับผมเนี่ย เจียวสุดยอดนะผมเนี่ย <laughs> ถ้ามีอะไรแบบว่ามาแก้มนะผมเนี่ย แก้มกับผัดกบนะครับผมเนี่ยโอ้โหคือสุดยอดนะผมพี่น้อง มันยากก็ไม่มีนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมเนี่ย สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองชิมก่อนนะครับเนี่ยรสชาติออกมาแบบไหนครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมก่อนนะผมเนี่ยว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนนะครับ มันจะ ร้อนๆหน่อยนะครับผมเนี่ย สุดยอดสุดยอดเลยผม กลิ่นหอมใบกะเพรา แบบนะครับผมเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนะผมพอดีแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวขออีกสักคำก่อนนะครับผม นี่ก็ นี่ครับผม สักหนึ่งชิ้นนะผมเนี่ย ร้อนก็ร้อนนะครับเนี่ย ว้ายสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวเรา กัดไปเจอเม็ดพริกไทยอ่อนที่เราใส่นะครับผมเนี่ย เข้าเป๊ะเลยนะผมพี่น้อง <laughs> ถ้าได้สักกรึบนะครับผม สุดยอดนะครับผมเนี่ย ว่าแล้วก็เปรี้ยวปากเลยครับผมวันนี้ โอเค อันนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะผมเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะคลิปหน้าเราจะทำอะไรเดี๋ยวฝากติดตามเลยครับผม คลิปนี้ ไปก่อนเลยครับผม สุดยอดครับผมไปเลยครับผมสวัสดีครับผม